เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสนจงหาลิมิตต่อไปนี้ถ้าลิมิตมีค่านะครับก็มีอยู่สี่ข้อนะให้หาลิมิตก็คล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างกันนิดนึงก็คือฟังก์ชันในข้อนี้นะมันจะมีค่าสมบูรณ์เข้ามาร่วมด้วยนะครับเออนี้ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทบทวนอย่างนี้นิดนึงก่อนว่าเราจะจัดการกับค่าสมบูรณ์เนี่ยทำยังไงหลักในการหาลิมิตก็ใช้สูตรใช้ทฤษฎีบทตามในหนังสือนั่นแหละนะ คือหลักง่ายๆนะสูตรเหล่านี้มันมันถ้าเขียนให้ละเอียดอย่างที่บอกมันก็อาจจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่เอาเป็นว่ามันสรุปเป็นหลักง่ายๆก็คือว่าเราสามารถเวลาหาลิมิตอ่ะเราเหมือนกับว่าจะแทนค่าตัวเลขที่เราต้องการหาลงไปในตัวแปรได้เลยเหมือนการแทนค่าฟังก์ชันคล้ายการแทนค่าฟังก์ชัน ในทางปฏิบัตินะมันคล้ายนะผลลัพธ์มันจะเกือบจะเท่ากันเขาก็เลยถือว่ามันเท่ากันแต่ในทางทฤษฎีเนี่ยในทางหลักการเนี่ยมันมีความแตกต่างกันกันนะความหมายมันมีความแตกต่างกันเออบางทีมันก็บางกรณีมันก็ใช้แทนกันไม่ได้แต่หลายๆกรณีเหมือนกับมันจะใช้แทนกันได้อะนะครับเอาเป็นว่านะให้เราระวังกรณีที่เป็นเศษส่วนของพหุนาม นะก็ระวังกรณีที่เป็นค่าสมบูรณ์นะกรณีอื่นๆเนี่ยมักจะหาลิมิตโดยการแทนค่าได้นะครับแต่มันก็จะมีรายละเอียดนะเช่นกรณีที่เป็นฟังก์ชันตรีโกณอะไรเงี้ยอันนี้มันจะมีรายละเอียดที่อาจจะต่างออกไปแต่เราอาจจะยังไม่เรียนนะในตอนม.ปลายนะครับ นะเอาเป็นว่าหลักตอนนี้ลิมิต เราตั้งหลักไว้ที่การแทนค่าก่อนนะครับหาค่าลิมิตก็แทนค่าได้เลย ส่วนค่าสมบูรณ์เนี่ยเราอาจจะต้องทบทวนนิดหนึ่ง ทบทวนค่าสมบูรณ์อย่างนี้ครับเอ่อ เนี่ยย้อนไปตอนที่เราเรียนเรื่องพวกจำนวนจริงอะนะค่าสมบูรณ์สัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็มี อะไรอยู่ด้านในนะครับตัวที่อยู่ด้านในเนี่ยสมมุติเป็นตัวแปร x นะครับตัวแปร x เนี่ยถ้ามันเป็นเลขเช่นเลขบวกเลขสิบเนี่ยเราเขียนค่าสมบูรณ์ของสิบเนี่ย เราค่าสมบูรณ์ของสิบมันก็เท่ากับสิบนะเราก็เขียนเป็นสิบเลยก็ได้ นะครับงั้นค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยเราเขียนเป็น x เลยก็ได้โดยไม่ต้องใส่ค่าสมบูรณ์ถ้า เลขตัวนั้นมันเป็นเลขบวก เลขบวกก็คือเป็นเลขตั้งแต่ศูนย์เป็นต้นไปอะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยเขียนเป็น x ได้เลย แต่ถ้าเลขมันน้อยกว่าศูนย์ล่ะเช่นลบห้าอย่างเงี้ย ลบห้าเจอค่าสมบูรณ์มันต้องเป็นห้าใช่ปะ ลบห้าปรับให้เป็นห้าทำไงครับมันมีวิธีการปรับอีกวิธีหนึ่งก็คือเติมลบซ้อนเข้าไปเพราะลบของลบห้ามันได้ห้าพอดีลบลบเป็นบวกถูกไหมงั้นถ้าเลขด้านในติดลบให้เราแปะลบซ้ำไปด้านหน้ามันจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นบวกเพราะค่าสมบูรณ์หมายถึงครอบไปอันไหนอันนั้นต้องบวก งั้น ถ้าเราไม่ต้องการเขียนค่าสมบูรณ์เราเขียนเป็นลบของเลขด้านในได้ กรณีนี้เขียนแบบนี้ได้เมื่อ x เนี่ยมันติดลบ นะ x ติดลบก็คือ x น้อยกว่าศูนย์เออหลักมันมีอยู่อย่างนี้ นะอันนี้ย้อนกลับไปตอนม สี่ นะครับ ทีนี้ ถ้าด้านในมันไม่ใช่ x อย่างเดียวหรอกแต่มันเป็นก้อนของ x มันเป็นพหุนามตัวหนึ่งอย่างเช่น x ลบห้าอย่างเงี้ยเออ ก็เราใช้หลักการเดียวกันได้ก็คือเราจะเขียนเป็น x ลบห้าไปเลยเป็นค่าบวกไปเลยเมื่อ x ลบห้าเนี่ยมันมากกว่าหรือสิ่งที่อยู่ด้านในมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือแปลได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราย้ายข้างนะ x มากกว่าหรือเท่ากับห้าก็เขียนเป็น x ลบห้าได้เลย แต่เราต้องเขียนแปะติดลบด้านในให้มันล้อกับตัวเนี้ยนะครับเป็น x ลบห้าลบของ x ลบห้ากรณีนี้ถ้า x ลบห้าเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์เราจะเขียนแบบนี้ x ลบห้าน้อยกว่าศูนย์แปลได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราย้ายข้างก็คือ x น้อยกว่าห้านั่นเองหมายความว่าถ้า x น้อยกว่าห้าเวลาเราถอดค่าสมบูรณ์แปะลบเข้าไปด้วย เราจะใช้หลักตรงนี้นะมาพิจารณาค่าลิมิตของฟังก์ชันที่มี ค่าสมบูรณ์อยู่ด้วยนะครับ ก็ เราเริ่มยังไงดีนะ เราข้อที่หนึ่งนะ เราเริ่มวิเคราะห์อย่างนี้ก่อนครับ เราบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถลิมิตเนี่ยหาค่าได้เหมือนกับเป็นการแทนค่าแต่อันที่จริงโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทุกกรณีที่จะแทนค่าได้อย่างกรณีที่เป็นค่าสมบูรณ์ นะครับ เอ่อ เนี่ยเนี่ยอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยค่าสมบูรณ์ของ x บวกสี่ เมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่ความหมายของลิมิตจริงๆอ่ะก็คือการที่แทน x ด้วยเลขที่เกือบจะเป็นลบสี่ ถ้ามันไม่ใช่ฟังก์ชันค่าสมบูรณ์แทนเลขเกือบจะเป็นลบสี่กับเลขลบสี่แทนลงไปเลยเนี่ยมันจะค่ามันจะเหมือนแทบจะเหมือนกันเลยนะเราก็เลยที่ต่างว่ามันเท่ากันได้แต่กรณีเป็นค่าสมบูรณ์มันเกิดมันเกิดเคสอะไรขึ้นครับ คือการเข้าใกล้ลบสี่เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับประเด็นก็คือลบสี่อยู่นี่ใช่ไหมมันเข้าใกล้สองฝั่งได้ ถ้ามันเข้าใกล้ฝั่งซ้ายเข้าใกล้ฝั่งซ้ายก็คือเช่นลบ สี่จุดหนึ่งอ่ะเกือบจะถึงลบสี่แต่ยังไม่ลบสี่เช่นเลขลบ สี่จุดหนึ่ง ลบ สี่จุดหนึ่ง เมื่อมาบวกสี่มันจะได้เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง มันจะติดลบครับ เออพอมันติดลบ เกิดอะไรขึ้นครับถ้าด้านในติดลบเราด้านในติดลบหรือ x ลบห้าอย่างเช่นกรณีนี้ด้านในมันติดลบ นะน้อยกว่าศูนย์ก็คือติดลบด้านในติดลบเราต้องเขียนค่าสมบูรณ์อีกแบบหนึ่งอ่าแล้วถ้ามันเข้าใกล้ฝั่งขวาล่ะเข้าใกล้ฝั่งขวาก็เช่นลบสี่จุดลบ สามจุดเก้า เข้าใกล้ฝั่งขวานะฝาเนี่ยเช่น อันนี้ติดลบนะเช่นลบ สามจุดเก้า ลบ สามจุดเก้า มาบวกสี่มันได้ศูนย์ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง มันเป็นเลขบวก เลขบวกเราต้องเขียนค่าสมบูรณ์อีกแบบหนึ่งเออนี่มันมันสับสนแล้วไงว่าเราจะเอายังไงกันแน่ทางซ้ายหรือทางขวากันแน่เพราะฉะนั้นเขาแนะนำอย่างนี้ครับว่า กรณีที่ เป็น ฟังก์ชันที่เป็นค่าสมบูรณ์เนี่ยเราอาจจะต้องแยกดูลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา นะโดยเฉพาะกรณีที่เลข ที่จะแทนค่ามันเป็นเลขที่เป็นรอยต่อพอดี นะเป็นรอยต่อ รอยต่อมองไงก็คือเมื่อแทนเลขลงไปใน x ลบสี่ลงไปใน x แล้วเลขด้านในมันจะเป็นศูนย์อ่ะกรณีที่แทนค่าแบบนี้เลขด้านในเป็นศูนย์พอดีนะมันเหมือนเป็นรอยต่อ กรณีนี้เนี่ยให้ทำแบบนี้ครับ เอาเป็นว่าทุกๆครั้งครั้งที่เจอฟังก์ชันค่าสมบูรณ์และหาลิมิตนะให้แยกดูเป็นสองกรณีจะปลอดภัยกว่า นะครับก็คือให้พิจารณา ลิมิตซ้ายขวาครับเออเริ่มจากพิจารณาลิมิตซ้ายก่อนแล้วกัน ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่เนี่ยทางซ้ายนะแยกดูซ้ายขวานะครับ โอเคนะ แยกดูทางซ้ายทำไงครับเออความหมายก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ นะ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับเออก่อนที่เรามาแยกดูทางซ้ายเราเขียนโน้ตไว้อย่างนี้นิดนึงก่อน ความหมายของ นะเออ ความหมายของ x บวกสี่ ค่าสมบูรณ์ของ x บวกสี่หมายความว่าไงครับเราสามารถเขียนเป็น x บวกสี่ได้เลย ในกรณีที่ x บวกสี่มันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือเป็นกรณีที่ x ถ้าเราย้ายข้างนิดนึงมันคือ x มากกว่าเท่ากับลบสี่นะลองย้ายข้าง x มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่เนี่ย เขียนแบบนี้ได้เลย นะครับแต่เราต้องเขียนเป็นลบ x บวกสี่ในกรณีที่ x บวกสี่มันน้อยกว่าศูนย์หรือมองอีกแง่หนึ่งก็คือ x น้อยกว่าลบสี่ นะถ้า x น้อยกว่าลบสี่ให้เขียนแบบนี้ครับเออทีนี้กรณีของเราเนี่ยเราลองมาดูนะเราหาค่าสมบูรณ์ ลิมิตของค่าสมบูรณ์ x บวกสี่โดย x เข้าใกล้ลบสี่ฝั่งซ้ายเข้าใกล้ลบสี่ฝั่งซ้ายก็แสดงว่าเช่นเป็นเลขลบ สี่จุดหนึ่ง แสดงว่ามันเป็นเลขที่น้อยกว่าลบสี่เลขที่น้อยกว่าลบสี่ต้อง สามารถเขียนฟังก์ชันที่เป็นค่าสมบูรณ์นะตามเงื่อนไขด้านล่างได้ครับนะเลขที่น้อยกว่าลบสี่ถูกไหมเขียนตามเงื่อนไขด้านล่างก็คือแปะ เขียนเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ฝั่งซ้าย จากค่าสมบูรณ์เราถอดออกก็เขียนเป็นลบแปะไว้ด้านหน้า x บวกสี่อย่างนี้เออใช้หลักตัวนี้เข้ามาช่วยนะครับงั้นเราก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกได้ละ พอถอดค่าสมบูรณ์ออกได้ปั๊บนะ ลิมิตตัวนี้มันก็คือลิมิตของฟังก์ชันพหุนามธรรมดานั่นเองนั้นเราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับก็กลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ทางลบ ของ กระจายลองกระจายลบเข้าไปที่เป็นลบ x ลบสี่นั่นเอง นะ เออ ที่จริงไม่ต้องกระจายเข้าไปก็ได้นะ อ่าทีนี้เราก็แทนค่าลบสี่เข้าไป นะครับเออ จริงไม่ต้อง เออแทนค่าลบสี่เข้าไปเป็น ลบของลบสี่นะลบสี่ลบลบเป็นบวกก็เท่ากับสี่ลบสี่ก็สี่ลบสี่ก็เป็นศูนย์นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ลองมาดู ลิมิต พิจารณาอย่างนี้บ้างครับลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ทางขวามือบ้าง เออ เข้าใกล้ทางขวามือ คือไงครับเข้าใกล้ทางขวามือก็คือ เอ่อ x ตัวเนี้ยมันจะต้องมากกว่าลบสี่ถูกปะมันเกือบจะเป็นลบสี่เช่น ลบสามจุดเก้าอย่างเงี้ยเออมันมากกว่าลบสี่อะนะครับถ้า x มากกว่าลบสี่ก็สามารถถอดค่าสมบูรณ์ออกแล้วเขียนฟังก์ชันเป็น โดยไม่ต้อง เขียนแบบนี้ได้เลยโดยไม่ต้องมีค่าสมบูรณ์ นะครับเออ เราก็สามารถเขียนตัวนี้ได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ทางบวกของ x บวกสี่เออเอาถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เลย นะครับ นี้เราก็แทนค่าได้เลยนะเออลบสี่บวกสี่ลบสี่บวกสี่ก็เป็นศูนย์เออนี้เราจะพบว่า เนื่องจากลิมิตของ ค่าสมบูรณ์ของ x บวกสี่เมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่ทางซ้ายเท่ากับลิมิตของ x บวกค่าสมบูรณ์ x บวกสี่เมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่ทางขวามันเท่ากัน นะแล้วก็เท่ากับศูนย์เราก็สรุปได้เลยว่าข้อนี้ลิมิตของข้อนี้ก็ตอบศูนย์นั่นเองนะงั้นข้อหนึ่งลิมิตก็มีค่าเป็นศูนย์โอเคนะจบ ก็ประมาณนี้นะได้แนวทางนะข้อสองเราก็ทำได้ตามนี้เลยครับ อ่าข้อที่สองนะใช้หลักเดียวกันครับเออลิ ลิมิตของ x ลบสองส่วน x ลบสอง x เข้าใกล้สองทางลบนะทีนี้เราลองพิจารณาตัวนี้ก่อน อ่าพิจารณาตัวที่เป็นค่าสมบูรณ์ก่อนครับ x ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองเราเขียนเป็น x ลบสองได้เลย นะครับในกรณีที่ x ลบสอง ลบสองเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ x มากกว่าลองย้ายข้างดู x มากกว่าหรือเท่ากับสองถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับสองเขียนเป็น x ลบสองได้เลย แต่ถ้า x น้อยกว่าสองมันจะทำให้ด้านในติดลบด้านในติดลบต้องเขียนเป็น x ลบ แปะลบไว้ด้านหน้านะตามหลักที่ทบทวนให้ตอนต้นคลิปนะครับเออเขียนถ้า เราจะเขียนอย่างนี้ติดลบแล้วก็ x ลบสองถ้ากรณีที่ x ลบสองสิ่งที่อยู่ด้านในเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์ นะครับหรือง่ายๆก็คือเราย้ายข้างก็คือ x น้อยกว่าลบสองถ้า x น้อยกว่าลบสองเราจะเขียนฟังก์ชันค่าสมบูรณ์เนี่ยจะเขียนหน้าตาแบบนี้นะงั้นเราก็ลองมาดู นะอย่างที่บอก ค่าพิจารณาลิมิตของค่าสมบูรณ์เนี่ยต้องพิจารณาลิมิตฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะดูลิมิตฝั่งซ้ายก่อนนะครับเออ ลิมิตของ x ลบสองนะ x ลบส่วน x ลบสองเมื่อ x เข้าใกล้สองฝั่งซ้าย นะครับเออ x เข้าใกล้สองฝั่งซ้ายความหมายคือยังไงถ้าเลขสองอยู่นี่เข้าใกล้ฝั่งซ้ายก็คืออยู่นี้เข้าใกล้ฝั่งซ้ายก็คือเลข เกือบจะเป็นสองอ่ะแต่ยังไม่ถึงสองถูกไหมเช่น หนึ่งจุดเก้าเก้า อย่างเงี้ยยังไม่ถึงสองแสดงว่า x เนี่ยมันยังน้อยกว่าสองถ้า x น้อยกว่าสองค่าสมบูรณ์เนี่ยมันจะเข้าเงื่อนไข อ่าอันนี้ไม่ใช่ลบ x น้อยกว่าสองค่าสมบูรณ์มันจะเข้าเงื่อนไขด้านล่างถูกไหมงั้นเราสามารถเขียนฟังก์ชันค่าสมบูรณ์ได้เป็นแบบนี้ครับลิมิตของเข้าเงื่อนไขล่างนี้กลายเป็น ติดลบของ x ลบสอง เออจากค่าสมบูรณ์ก็ติดลบแล้วก็ถอดค่าสมบูรณ์ออก นะ x เข้ากับสองทางลบเออเอาเงื่อนไขล่างมาใช้ นะทีนี้อย่าเพิ่งแทนค่าข้อนี้นะครับมันเป็น ฟังก์ชันของเศษส่วนพหุนามตัดก่อนครับ x ลบสอง x ลบสองตัดได้ก็กลายเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้สองทางลบตัดไปก็เหลือลบหนึ่งลิมิตของลบหนึ่งก็ได้เป็นลบหนึ่งนั่นเอง นะครับ โอเคนะ อ่ะอันนี้ฝั่งซ้ายทีนี้ลองมาดูฝั่งขวาบ้างนะลิมิตของ x ลบสอง ส่วน x ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองส่วน x ลบสองเมื่อ x เข้าใกล้สองลองทางขวาบ้าง ถ้า x เข้าใกล้สองทางขวาก็แสดงว่าเอ่อยังไงครับเลขสองอ่าเข้าใกล้สองทางขวาก็คือเลข x มันต้องมากกว่าสองอ่ะถ้า x มากกว่าสองเราต้องสามารถถอดฟังก์ชันอ่ะถอดค่าสมบูรณ์ออกแล้วเขียนฟังก์ชันด้านในเป็น x ลบสองได้เลยโดยไม่ต้องเติมลบลบ นะเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็จะได้เป็นลิมิตเขียนเป็น x ลบสองได้เลยครับ ส่วน x ลบสอง นะด้านล่างไม่มีค่าสมบูรณ์ก็ไม่ไม่ต้องทำแบบนี้นะเข้าใกล้สองทางบวก อ่ะทีนี้เราลองดู x ลบสอง x ลบสองมันเหมือนกันก็ตัดกันได้กลายเป็นลิมิตของหนึ่ง x เข้าใกล้สองทางบวก ลิมิตของหนึ่งมันก็ได้หนึ่งถูกไหมเออข้อนี้ลิมิต เข้าใกล้ทางซ้ายกับทางขวามันได้ลบหนึ่งกับหนึ่งซึ่งมันไม่เท่ากันก็เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าลิมิตของ x เข้าใกล้สองทางลบมันไม่เท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้สองทางบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบว่าลิมิตไม่มีค่านั่นเองนะครับ เออข้อนี้ตอบ ไม่มีค่า นะลิมิตไม่มีค่าเออ ตอบไม่มีค่า เอาละจบไปสองข้อ ข้อที่สี่ นะครับ โอ้ข้อที่สี่ง่ายหน่อยเขาให้หาแค่ฝั่งซ้ายนะครับเออ ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ฝั่งซ้ายครับ ของฟังก์ชัน x บวกสี่ เออ แล้วก็ x บวกสี่ นะนี้เราพิจารณาอย่างนี้นิดนึงครับ ค่าสมบูรณ์ของ x บวกสี่เนี่ยเราสามารถถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เป็น x บวกสี่ธรรมดากรณีที่ x บวกสี่ด้านในเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือมองง่ายๆก็คือถ้าย้ายข้างมานิดนึงคือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ถ้า x มากกว่าเท่ากับสี่เขียนเป็น x บวกสี่ได้เลย แต่เราจะเขียนเป็นลบ x บวกสี่เอาหลักของค่าสมบูรณ์มาใช้นะเมื่อ x บวกสี่น้อยกว่าศูนย์หรือ x น้อยกว่าลบสี่ถ้า x เนี่ยในที่นี้มันน้อยกว่าลบสี่ให้ใช้ถอดค่าสมบูรณ์ออกแล้วเขียนแปะลบด้านหน้าแทนเป็น x ลบสี่นะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราลองมาดูซินะกรณีของ ค่าสมบูรณ์ของ x เข้าใกล้สี่ทางเข้าใกล้ลบสี่ทางลบของ x บวกสี่ นะ x บวกสี่อย่างนี้ นะเราพบว่าไงครับเข้าใกล้สี่ลบสี่ทางลบเข้าใกล้ลบสี่ทางลบเนี่ยหมายถึงเข้าใกล้ฝั่งซ้ายมือ นะอันนี้ลบตรงนี้หมายถึงเข้าใกล้ฝั่งซ้ายเข้าใกล้ฝั่งซ้ายเนี่ยแสดงว่ามันเป็นเลขที่ไม่ถึงลบสี่น้อยกว่าลบสี่ถ้าเลขน้อยกว่าลบสี่ ก็คือมันจะเข้าเงื่อนไขเนี่ยครับ x น้อยกว่าลบสี่เราต้องแปลงถอดค่าสมบูรณ์ออกแล้วแปะลบ เท่านามด้านหน้ากลายเป็นลิมิตของอย่างนี้ครับ ลิมิตของลบของ x บวกสี่ นะหารด้วย x บวกสี่นะเมื่อ x เข้าใกล้ลบสี่ทาง ซ้ายนะครับเออทีนี้เรา อย่าเพิ่งแทนค่านะหาลิมิตอย่าเพิ่งแทนค่าตัดก่อนครับ เศษส่วนพหุนามตัดก่อนก็จะได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบสี่ทางลบของตัดตัดก็ได้เป็นลบหนึ่งลิมิตของลบหนึ่งก็ได้เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบลบหนึ่งนะครับ เออข้อนี้มีค่านะตอบลบหนึ่งครับ นะลิมิตเจาะจงว่าเข้าใกล้ฝั่งซ้ายก็ตอบลบหนึ่ง นะ ไม่ได้เจาะจงว่า x เข้าใกล้ลบสี่นะแต่ระบุว่าลบสี่ฝั่งซ้ายมันก็เลยมีค่าแต่ถ้าไม่ได้ระบุฝั่งซ้ายของขวาเนี่ยอาจจะไม่มีค่านะข้อนี้ นะครับ อ่ะข้อที่สี่ครับนะ เออ ข้อสี่ก็ทำได้ในลักษณะเดียวกันนะลิมิต ของหนึ่งส่วน x บวกด้วยหนึ่งส่วนค่าสมบูรณ์ของ x x เข้าใกล้ศูนย์ทาง ซ้ายนะครับเออก่อนอื่นเราก็ลองมาพิจารณาตัวนี้ก่อนครับเออค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยเราสามารถเขียนได้เป็น x ได้เลยไม่ต้องเขียนเครื่องหมายค่าสมบูรณ์กรณีที่ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แต่ถ้า x น้อยกว่าศูนย์เราก็ติดลบไว้ด้านหน้า อืมอย่างนี้ครับ อ่ะทีนี้เราลองมาดูลิมิตเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้าย ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายหนึ่งส่วน x บวกด้วยหนึ่งส่วนค่าสมบูรณ์ของ x เข้าใกล้หนึ่งฝั่งซ้ายเอ่อเข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายนะอันนี้เลขศูนย์เข้าใกล้ฝั่งซ้ายก็คือ เข้าใกล้ฝั่งนี้เข้าใกล้ฝั่งนี้ก็คือเลข x เนี่ยมันมีค่ายังไม่ถึงศูนย์มันมีค่าน้อยกว่าศูนย์ถ้ามีค่าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยมันจะเข้าเงื่อนไขเนี้ยงั้นเราสามารถเขียนค่าสมบูรณ์โดยถอดค่าสมบูรณ์ออกแล้วติดลบด้านหน้าได้เลยเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นว่าตัวเนี้ยนะเราก็เขียนเป็น x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นหนึ่งส่วน x บวกด้วยค่าสมบูรณ์ตรงนี้เราก็เขียนเป็นหนึ่งส่วนลบ x ได้เลยนะครับเออเราก็ลองมาจัดรูปนิดนึงนะ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายหนึ่งส่วน x หนึ่งส่วนลบ x เราก็เขียนเป็นลบหนึ่งส่วน x อย่างนี้ได้เลยหนึ่งส่วน x บวกกับลบหนึ่งส่วน x เป็นอะไรครับ ตัวที่เหมือนกันบวกกับตัวที่ติดลบแล้วเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นครับ หรือเราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะเขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งมันก็คือหนึ่งส่วน x บวกลบก็เป็นลบหนึ่งส่วน x ได้แล้วครับก็ได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ฝั่งซ้ายหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งส่วน x ก็เป็นศูนย์นั่นเองลิมิตของศูนย์ก็เท่ากับศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบศูนย์ได้เลยนะครับเออข้อสี่ก็เท่ากับศูนย์ นะ อ่ะจบไปอีกหนึ่งข้อต่อข้อที่ห้าครับ อ่ะข้อที่ห้าก็คล้ายๆกันแต่เลขมันจะ <laughs> ยากขึ้นมาหน่อยนะครับเอ่อลิมิตของ เอ่อ x เข้าใกล้สามส่วนสองนะเอ่อ สอง x กำลังสองลบ สาม x ส่วนค่าสมบูรณ์ของ สอง x ลบสามนะนี้เรามาพิจารณาค่าสมบูรณ์ตัวนี้ก่อนครับค่าสมบูรณ์ตัวนี้ความหมายก็คือว่า สอง x ลบสามเนี่ยเราสามารถเขียนเป็น สอง x ลบสาม ได้เลยในกรณีที่ สอง x ลบสามเนี่ยเมื่อลบแล้วมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์คือค่าด้านในถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ย มันเขียนแบบนี้ได้เลยนะ สอง x ลบสาม หรือ เราจัดรูปตัวนี้นิดนึงเราย้ายสามมาย้ายสามไปบวกย้ายสองไปหารมันจะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับสามส่วนสองถูกไหมเออหมายความว่าถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับสามส่วนสองนะให้เขียนค่าสมบูรณ์เนี่ยเขียนโดยไม่ต้องมีค่าสมบูรณ์ได้ แต่ให้เราเขียนว่าลบของ สอง เอ็กซ์ ลบสาม ก็คือถอดค่าสมบูรณ์ออกได้นั่นแหละ แต่ปิดแปะลบไว้ด้านหน้าในกรณีที่ สอง เอ็กซ์ ลบสาม เนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์ หรือ สอง เอ็กซ์ ลบสาม น้อยกว่าศูนย์ ถ้าเราย้ายข้างนิดนึงย้ายสามมาบวกย้ายสองมาหารก็มันน้อย x น้อยกว่าสามส่วนสองนั่นเอง ถ้า x น้อยกว่าสามส่วนสองให้เขียนค่าสมบูรณ์แบบนี้ครับอ่ะทีนี้เราก็ลองมาพิจารณาลิมิตตัวนี้โดยพิจารณาลิมิต ทางฝั่งซ้ายก่อน แล้วก็พิจารณาฝั่งขวานะ ตาม step การหาลิมิตของค่าสมบูรณ์ต้องดูฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่ง ฝั่งขวานะครับ เราลองหาลิมิตของ x เข้าใกล้สามส่วนสองฝั่งซ้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง อ่า แล้วก็ลบด้วย สาม เอ็กซ์ นะ เออฝั่งซ้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ฝั่งซ้ายก็คือเรา ถ้าอันนี้เป็นสามส่วนสองเข้าใกล้ฝั่งซ้ายก็คือ x เนี่ยมันยังไม่ถึงสามส่วนสองยังไม่ถึงสามส่วนสองก็คือน้อยกว่าสามส่วนสองน้อยกว่าสามส่วนสองเราสามารถเขียนค่าสมบูรณ์โดยแปะลบไว้ด้านหน้าได้แล้วถอดค่าสมบูรณ์ออกเขียนอย่างนี้ได้ครับเออ x สามส่วนสองฝั่งลบใช่ไหมก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนค่าสมบูรณ์ตัวนี้ถอดออกแล้วแปะลบด้านหน้า สอง เอ็กซ์ ลบสาม อย่างนี้ครับ เออ อ่ะทีนี้เราจัดการอย่างนี้นิดนึงครับจัดรูปนิดนึงอย่าเพิ่งแทนค่าลงไปนะมันเป็นฟังก์ชันที่เป็นเศษส่วนพหุนามต้องระวังการแทนค่านิดนึง นะครับเออหาลิมิตบางทีมันก็แทนค่าได้เลยนะแต่บางกรณีก็ต้องระวังนะครับเออเราทำนี้ก่อนครับจัดรูปดึง x ออกมาเป็นตัวร่วมก่อน นะเออดึง x ออกมาเป็นตัวร่วมอย่างนี้ครับ x กำลังสองก็คือ x สองตัวดึงออกมาตัวหนึ่ง x ก็ดึงออกมาด้านในก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ x อีกตัวหนึ่งด้านในตัวนี้ก็เหลือสามได้เป็นอย่างนี้ครับ ด้านล่างก็เป็นลบ สอง เอ็กซ์ ลบสามเออ นะอ่ะทีนี้ตัดตัดอย่างนี้ได้ครับมันก็จะเหลือเป็น ลิมิตของ x เข้าใกล้สามส่วนสองทางลบของ x หารด้วยลบหนึ่งนะครับเออตัดหมดก็เหลือลบหนึ่งลบหนึ่งมันก็คือลบ x นั่นแหละมันก็คือเอ่อลิมิตของ x หารลบหนึ่งก็ได้ลบ x ใช่ไหม x เข้าใกล้สามส่วนสองทางลบของลบ x นะทีนี้ก็แทนค่าได้เลยก็จะได้ว่า เท่ากับเท่าไหร่ครับแทนค่าลงไปได้เลยก็เท่ากับ ลบสามส่วนสองได้เลยนะเออ นะสามส่วนสองแทนลงไปใน x ได้เลย โอเคนะงั้นสรุป ลิมิตของ x เข้าใกล้สามส่วนสองทางลบนะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ลบสามเนี่ยมันจะเท่ากับลบสามส่วนสองเอออ่ะทีนี้ลองหาทางขวาบ้าง นะลองหาพิจารณา กี่ทางซ้ายแล้วลองทางขวาบ้างครับ x เข้าใกล้สามส่วนสองทางขวาของอะไรครับ สอง x กำลังสองลบ สาม x ส่วน สอง x ลบสาม เออค่าสมบูรณ์การเข้าใกล้สามส่วนสองทางขวา เออสามส่วนสองทางขวาก็คือเข้าใกล้ฝั่งนี้แสดงว่า x มันมากกว่าสามส่วนสองไม่ถึง เกือบจะถึงสามส่วนสองแต่ยังคงมากกว่าสามส่วนสองคือความหมายของการเข้าใกล้ทางขวาถ้ามากกว่าสามส่วนสองก็หมายความว่ามันจะเข้าเงื่อนไขนี้ครับ x มากกว่าสามส่วนสองให้เขียนค่าสมบูรณ์โดยไม่ต้องมีค่าสมบูรณ์ได้เลยนะครับเออเพราะงั้น ลิมิตของฟังก์ชันตัวนี้เราก็เขียนได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้สามส่วนสองทางบวก สอง x กำลังสองลบ สาม x ค่าสมบูรณ์ด้านล่างก็ถอดออกได้เลยนะเขียนเป็นอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องแปะลบเข้าไปด้วยนะครับเออก็จัดรูปนิดนึงแทนค่าลิมิตหาลิมิตอย่าเพิ่งแทนค่าไปนะครับเออ ก็ ดึง x ออกมาเป็นตัวร่วมเหมือนเมื่อกี้ก็จะได้เป็น สอง x ลบสามนะ สอง x ลบสาม อ่ะทีนี้เราก็ตัดได้ก็จะได้เป็นลิมิตของค่าสมบูรณ์ของ x เข้าใกล้สามส่วนสองทางขวา ลิมิตของ x ก็แทนค่าลง แทนสามส่วนสองลงไปได้เลยนะก็จะได้เป็นสามส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นลิมิต ของ x เข้าใกล้สามส่วนสองทางขวาของ สอง x กำลังสองลบ สาม x ส่วน สอง x ลบสามเนี่ยมันเท่ากับสามส่วนสองเท่ากันไหมครับเออเมื่อกี้เข้าใกล้ฝั่งซ้ายมันได้ลบสามส่วนสองพอเข้าใกล้ฝั่งขวาได้สามส่วนสองเราได้ข้อสรุปอย่างนี้ครับเนื่องจากลิมิตของ สอง x กำลังสองลบ สาม x ส่วน สอง x ลบสามเมื่อ x เข้าใกล้สามส่วนสองฝั่งซ้ายมันไม่เท่ากับลิมิตของ สอง x กำลังสองลบ สาม x ส่วน สอง x ลบสามเมื่อ x เข้าใกล้สามส่วนสองฝั่งขวามันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ตอบว่าข้อนี้ตอบลิมิตไม่มีค่านั่นเองนะครับเออ โอเคเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าข้อนี้ก็ตอบไม่มีค่านะครับเออ อ่ะจบนะ ห้าข้อนะครับ